โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว สนับสนุนโดยคาราบาวแดงและ Start Plus
ขอต้อนรับกลับสู่รายการ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่ 2 ในรอบ semi-final นะครับ เรากำลังทำการค้นหาตัวแทนจากภาคกลาง ซึ่งจะได้ตั๋วใบสุดท้ายผ่านเข้าสู่รอบ final นะครับ วงแรกครับ วงรีไซเคิลจากนครปฐม วงที่ 2 ครับ วงฮิวเมอร์จากชลบุรี วงที่ 3 เดลเซกโนจากลพบุรี และวงสุดท้าย The Warrior จากนครนายก ผมจะทำการประกาศผลของวงที่ได้คะแนนน้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ก่อนนะครับ นั่นแปลว่าวงนั้นจะต้องตกรอบ ขอให้ทุกวงโชคดีนะครับ วงที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่ 4 คือ เดลเซกโนครับ ลุ้นกันให้ดีนะครับลุ้นไปพร้อมๆกับผมนะครับผมจะทำการประกาศวงที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่ 3 ตกรอบเช่นกันนะครับ และวงที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่ 3 คือ รีไซเคิลครับ หวังว่าจะเจอกันปีหน้านะครับ และตอนนี้ก็เหลือแค่2วงแล้วนะครับ จะมีเพียงแค่วงเดียวเท่านั้น ที่ได้ตั๋วใบสุดท้ายผ่านเข้าสู่รอบ final ของ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่ 2 และวงที่มีคะแนนสูงสุด คือ และวงที่ได้คะแนนสูงสุดที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ final คือ The Warrior ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับ The Warrior นะครับ เรามาพูดคุยกันสักนิดหนึ่ง คุณทำให้คนทั้งประเทศ และกรรมการทั้ง 3 ท่าน ยิ้มออก และมี energy ขึ้นมาทันทีเลย อยากจะบอกอะไรกับกรรมการทั้ง 3 ท่านครับ เพราะคุณคือคนที่ได้ตั๋วใบสุดท้ายผ่านเข้าสู่รอบ final และอยากจะบอกอะไรกับกองเชียร์ของพวกคุณบ้างครับ เชิญครับ
พวกผมนะครับก็อยากจะขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราได้ไปต่อนะครับ พวกเราก็สัญญาว่าจะทำรอบต่อไปให้ดีที่สุดไม่ให้ทั้ง 3 ท่านผิดหวังนะครับ แล้วผมก็อยากจะขอบคุณท่านผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหารที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ ครับ ผมก็อยากขอบคุณรายการ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่น2ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้พวกเราได้มาแสดงความสามารถขอบคุณครับ
แต่ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพวกคุณนะครับหนุ่มชุดแดงฮิวเมอร์นะครับ มีอะไรอยากจะบอกกับคณะกรรมการทั้ง 3 ท่าน กับคุณผู้ชมทั้งประเทศไหมครับ เชิญครับ
ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ให้ความรู้กับพวกเรา พวกเราก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราไม่ลงแข่งรายการนี้ เราจะไปหาความรู้ดีๆ ได้จากที่ไหนนะครับ พวกเราแน่นอนพวกเราไม่มีทางเลิกเล่นดนตรี แล้วก็ปีหน้า หวังว่าเราจะเจอกันอีกครั้งนะครับ
วันนี้ครับสนุกมากนะครับ ขอบคุณกรรมการทั้ง 3 ท่านครับ พี่เขียวครูอ้วนและพี่แมวจิตรศักดิ์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทั้งประเทศเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ และขอบคุณโครงการดีๆครับ โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาวนะครับ และเครื่องดื่มคาราบาวแดง ในสัปดาห์หน้านะครับ รอบ final แล้วนะครับ ตัวแทนของทั้ง 5 ภาคจะมาทำการประกวดกันเพื่อหาแชมป์นะครับ แชมป์ของ Bao Young Blood ในซีซั่นที่ 2 วงใดจะได้เป็นตัวแทนระดับประเทศห้ามพลาดอาทิตย์หน้านะครับ เวลา 4:45 นาทีทางช่อง Workpoint นะครับ แล้วเจอกัน Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่ 2
สัปดาห์หน้ากับการถ่ายทอดสดในรอบ final The Black Sheep Beta Spain Erotic Row Fulfill Scar และ The Warrior หนึ่งบทเพลงหนึ่งโอกาสสู่การเป็นที่หนึ่ง และแชมป์ Bao Young Blood รุ่นต่อไปจะเป็นของวงใดจาก 5 วงตัวแทนทั้ง 5 ภาค ห้ามพลาด